ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนสองทับเก้าทุกคนนะคะสองทับเก้าเจอกัน นะในวันศุกร์หนึ่งคาบนะคะคาบที่ห้าเป็นตอนเที่ยงพอดีเลยนักเรียนทานข้าวกันหรือยังเอ่ย นักเรียนบอกว่าทานข้าวกันแล้วนะคะดังนั้นนักเรียนก็พร้อมที่จะเรียนใช่ไหมคะอ่าดีมากเลยดีมากเลยห้องนี้เข้ามาสี่สิบคนแล้วนะคะเรามีสี่สิบสี่คนเข้ามาสี่สิบคนแล้วดังนั้นนะคะครูขอเริ่มนะคะเริ่มเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาบทเรียนในวันนี้นะคะที่เราจะเรียนก็คือเรื่องของโมเมนต์ของแรงจากนะคะมวลคูณกับระยะนะคะระยะจากจุดหมุนไปตั้งฉากกับแนวแรงนะคะตั้งฉากกับแนวแรงนะคะเราต้องมีแรงที่มากระทำนะคะแรงอาจจะมากระทำนะด้วยการที่มีน้ำหนักนะคะน้ำหนัก
สิบห้าค่ะ
สิบห้ากิโลกรัมนะคะเอาไว้ที่ห่างจากจุดหมุนกี่เมตรคะ
สี่
สี่นะคะสี่เมตร อ่าลองดูนะคะว่ามันจะ balance ไหม เอาสิบห้ากิโลเมตรเอ้ยสิบห้ากิโลกรัมนะคะสิบห้ากิโลกรัมมาไว้ที่สี่เหมือนกันมันจะ balance นะคะ คราวนี้เราลองเอายี่สิบกิโลกรัม อ่าสิบ ยี่สิบกิโลกรัมอ่าไว้ที่สี่ นะคะมวลยี่สิบกิโลกรัมห่างจากจุดหมุนสี่เมตรนะคะฝั่งขวาเนี่ยโมเมนต์ของแรงเราจะมีขนาดเท่าไหร่ ฝั่งขวานะคะ โมเมนต์ของแรงก็คือเป็นเท่าไหร่คะสิบห้าคูณกับแปด
หนึ่งร้อยยี่สิบกิโล
หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบอ่า ฝั่งนี้ก็สิบห้าคูณกับแปดก็เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเหมือนกันสมดุลของคานก็คือโมเมนต์ต่างเท่ากับโมเมนต์ทวนนะคะสมสมดุลโมเมนต์นะคะก็คือเราต้องให้สองฝั่งมันเท่ากันนะคะกำขึ้นมาอ่ะยกขึ้นมาแล้วก็หมุนคราวนี้เราจะได้กล้ามเนื้อตรงไหนนะกล้ามเนื้อตรงนี้ นะเพราะเราออกแรงนะเราต้องออกแรงออกแรงนะมีแรงพยายามที่จะยกเนี่ยยก weight เนี่ยขึ้นนะคะแล้วก็มีแรงต้านที่ได้จาก weight เนี่ยนะคะต้าน แล้วก็มีจุดหมุนนะคะที่คอยคอยหมุนนะคะคอยหมุนให้มันยกขึ้นยกลงได้อันนี้คือคานในร่างกายของมนุษย์การใช้กรรไกรตัดเล็บล่ะเป็นเป็นเครื่องกลประเภทไหน
หนึ่ง
กรรไกรตัดเล็บนะคะมันจะมีคานใช่ใช่ถูกต้องค่ะคานนะคะคาน นะคะมันจะมีแรงพยายามที่เรากดกรรไกรนะคะแล้วมีจุดหมุนก็คือตรงที่กรรไกรมันจะมีจุดหมุนเห็นไหมคะข้อต่อที่มันเป็นวงกลมตรงนั้นเป็นจุดหมุนค่ะแล้วก็มีแรงต้านที่มากระทำก็คือแรงต้านคือเนี่ยตอนที่เราตัดเล็บนะคะกรรไกรตัดเล็บ การยกเหล็กก่อสร้างด้วยปั้นจั่นขนาดใหญ่นะปั้นจั่น ที่ครูเปิดให้ดูนะคะ ที่มันจะมีคานด้วยแล้วก็มีอะไรอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นตัวยก มีเชือกปล่อยลงมา
รอกค่ะ
ใช่รอกนะคะรอก อ่ารอกมาไปชักธงไหม นะคะไม่เคยเห็นแสดงว่าเราไม่เคยเห็นว่าตรงที่ธงขึ้นสู่ยอดเสานะคะที่ยอดเสาธงมันจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะคะที่เป็นคล้ายๆกับรอกนะคะมีเชือกพาดผ่านนะแล้วมันก็จะหมุนนะคะตามแรงที่เราดึงเชือกนะคะเวลาเราดึงเชือกเนี่ย เวลาเราดึงเชือกนะคะเชือกก็จะดึงขึ้นมาอีกถูกดึงขึ้นมาอีกนะเราจะสังเกตเห็นว่าเราดึงเชือกฝั่งหนึ่งนะคะธงจะขึ้นอีกฝั่งหนึ่งแล้วตรงยอดเสานะคะมันจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่มาช่วย ในการดึงธงขึ้นมานะคะมันเรียกว่ารอกนะคะมันจะมีรอกนะมีรอกอยู่บนบนยอดเสานะคะสำหรับวันนี้ที่เราเรียนไปนะคะในคาบนี้เนาะก็จะเป็นการทบทวนในเรื่องของโมเมนต์ของแรงนะคะซึ่งโมเมนต์ของแรงเนี่ยก็จะไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของ คานนะคะซึ่งเป็นเครื่องกลอย่างง่าย ซึ่งโมเมนต์ของแรงนะคะเราจะหาได้จาก M เท่ากับ F คูณ L นะคะ M คือโมเมนต์ของแรง F ก็คือแรงที่เข้ามากระทำนะคะส่วน L ก็คือระยะ ระยะ ห่างจากจุดหมุนนะคะเป็นแนวตั้งฉากนะคะระยะ ซึ่งการที่โมเมนต์ของเราจะสมดุลที่เราเล่นเกมไปเนี่ยนะคะสองฝั่งมันต้องเท่ากันนะคะก็คือ M ตามเท่ากับ M ทวนนะคะโมเมนต์ตามเท่ากับโมเมนต์ทวนหรือโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามนะคะสองฝั่งเท่ากันแล้วเราก็นะคะไปเรียนในเรื่องของคานในชีวิตประจำวันแล้วก็คานในร่างกายของมนุษย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นักเรียนมีข้อสงสัยอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อ่าไม่มีนะคะไม่มี นะคะนักเรียนไม่มีข้อสงสัยถ้าอย่างนั้นเราก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ ค่ะ